ฤดีอ่ะเช็คมาแล้วนะคะคุณการ คุณคลาวกำลังติดต่อขอซื้อ ซี เอ Insurance อยู่จริงๆค่ะ
มิน่าล่ะ ทำไมคุณแม่ถึงได้อยาก take over บริษัทประกันห่วยๆนั่น
มีอะไรหรือเปล่าคะคุณการ คุณการน่าจะ กังวลหรือเปล่าคะเพราะว่าคุณคลาวอ่ะน่าจะซื้อได้จริงๆนะคะ
แกคิดว่าคุณแม่อยากได้บริษัทนั้นจริงๆเหรอ ที่คุณแม่ให้พี่คลาวซื้อบริษัท ซี เอ Insurance เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณแม่รู้ไงว่าคนที่อยากได้ ซี เอ อ่ะ มันคือนางลายทองต่างหาก คุณแม่คงสงสัย ว่าพี่คลาวกับนางลายทองอาจจะยังไม่ได้เลิกกันจริงๆก็เลยใช้ ซี เอ เป็นเครื่องมือ ที่จะทำให้พี่คลาวทำลายนางลายทองด้วยมือของพี่คลาวเองไง
คุณลายทองเสนอซื้อ ซี เอ ไปราคาเท่าไหร่เหรอคะ เพราะถ้าถึงขนาดคุณลียกเลิกนัดเราได้ ก็คงต้องมากกว่าที่เขาเสนอที่จะขายเรา
เธอก็น่าจะรู้นี่ ว่าความลับทางธุรกิจเขาไม่บอกกัน
แต่คุณคงบอกได้ใช่ไหมว่าคุณมาทำไม คุณคงไม่ได้มาบอกแค่เรื่องนี้ใช่ไหม
ฉันจะมาบอกคุณ อ๋อไม่ใช่สิ จะมาบอกเลิศวลาให้เลิกคิดที่จะซื้อ ซี เอ ซะ
ผมต่างหากที่ควรจะเป็นคนบอกคุณแบบนั้นนะ คุณก็รู้ว่าเลิศวราเนี่ยปรับโครงสร้างแล้ว ตอนนี้ธนาคารของคุณไม่ใช่คู่แข่งของเลิศวราอีกต่อไป
ก็ถูก ลำพังธนาคารบูรพาอย่างเดียวคงจะสู้เลิศวรากรุ๊ปไม่ได้ แต่ถ้าฉันรวบรวมธุรกิจในเครือเหมือนเลิศวราแล้วก็ยังมีพันธมิตรที่พร้อมจะช่วยฉันอีกหลายที่ คิดว่าธนาคารบูรพาจะแพ้เลิศวราเหรอ คุณเอากลับไปคิดให้ดีนะ หรือไปปรึกษาแม่ของคุณก็ได้ ว่าเลิศวราจะถอนตัว หรือจะสู้กันให้ย่อยยับกันไปข้างหนึ่ง
นี่สินะ ความต้องการจริงๆของคุณแม่